สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่พิษณุโลกนะครับวันนี้ อยู่ด้านหลังนี้จะเป็นองค์ปฐมนะครับท่านผู้ชมเป็นพระพุทธเจ้านะ องค์ปฐมก็คือวันนี้เรามาที่ วัดจันทร์ตะวันตกซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาทุกทุกท่านไปชมนะครับ อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปดูกันเลยครับ องค์นี้จะเป็นองค์ หลวงพ่อชื่อ หลวงพ่อทองไหลมานะท่านผู้ชม หลวงพ่อทองไหลมา ประดิษฐานอยู่ที่สนามหญ้าวัด หน้าพระวิหาร สีทองสุขปลั่งอาราม เรืองรองเป็นที่คุ้นตาของ สาธุชนที่มาเยือน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะสาธุชนได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สร้างฉัตรทองขึ้นมาเสริมองค์ท่านให้ดูสง่างาม ฉัตรทองอยู่ด้านบนท่านผู้ชม ฉัตรทองอยู่ด้านบน ทำให้เสริมให้ท่านสง่างามสะกดสายตาเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชม หลวงพ่อทองไหลมาท่านผู้ชมมาขอพรได้นะ มุมนี้สวยท่านผู้ชม มุมนี้เป็นมุมที่อยากจะมานานแล้วแต่ว่า ไม่คิดว่าจะได้มาวันนี้สวยงามมาก สวยงามจริงๆท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาก็ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่ท่านผู้ชมวันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่ งดงามงดงาม เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันท่านผู้ชม สวยงามเนาะ สวยงามทางการตา <laughs> อันนี้พระป่าลอยฟ้าท่านผู้ชม พระป่าลอยฟ้าทำบุญ พระป่าลอยฟ้า สวยงามสวยงาม บริเวณมุมนี้ก็จะเป็น ศูนย์รวม ของสักการะวัตถุมงคล วัดจันทร์ตะวันตกท่านผู้ชม เนี่ยครับถ้าใครว่างสนใจก็มาได้นะ ศูนย์รวมของบูชาสักการะ มาชมบรรยากาศสถาปัตยกรรม ไทยที่สวยงามท่านผู้ชม วัดจันทร์ตะวันตกนะท่านผู้ชม สถาปัตยกรรมแบบว่าจะแปลกๆนิดนึงก็คือ หาชมยากท่านผู้ชมแบบนี้ จะหาชมยาก เป็นสีทองทั้งเหลืองทั้งองค์เลยนะท่านผู้ชม สีทองทั้งองค์เลยมีนกด้วยมีนกนกนก <laughs> นกกอดเต็มเลย เดี๋ยวจะเข้าไปตรงนี้ดีกว่า ไปดูซิว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ อันนี้ที่สร้างยังไม่เสร็จนะเนี่ย นี่สร้างยังไม่เสร็จท่านผู้ชม กำลังก่อสร้างอยู่สร้างยังไม่เสร็จ บางส่วนก็เสร็จแล้วบางส่วนก็ยังไม่เสร็จ บันไดก็ยังยังไม่เสร็จเท่าไหร่ ด้านในก็ยังไม่เสร็จท่านผู้ชม
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ศาสตร์ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น
บริเวณนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมโอ้นี่เพชรเพชรท่านผู้ชม เพชรพลอยเพชรพลอย เพชรพลอยเต็มเลยเสานี้มีที่เพชรพลอย <laughs> เพชรพลอยเต็มเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ลายไทยสวยงามมาก ลายไทยงดงามมากท่านผู้ชม ลายไทยงดงามมาก เดี๋ยวพามาดูลายไทย นี่ สวยไหมท่านผู้ชมลายไทย สวยเนาะ ว้าว เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปชั้นบนดีกว่า บันไดก็ยังทำไม่เสร็จนะท่านผู้ชมยังเป็น ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ ก็ มีบางส่วนที่เสร็จแล้วแต่บางส่วนก็ยังไม่เสร็จ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เขาทำเหมือนเป็น ขึ้นไปสวนสวรรค์เลยนะสวนสวรรค์ ถอดรองเท้าตรงนี้ โปรดระวังแตนอ๋อตรงไหนเนาะแตน ตรงตามนี้ดีกว่ากลัว <laughs> สถานที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง โปรดเยี่ยมชมด้วยความระมัดระวังท่านผู้ชม อ่า โอ้เย็น ถอดรองเท้าแล้วเย็นเลย เย็นเลยเย็นเลย ว้าวมุมนี้ก็สวยนะเนี่ย มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย มุมนี้สวยเนี่ย โอ้ สุดยอดสุดยอด มุมนี้สวยใช่ไหม มุมนี้ใช่ไหม อ๋อนี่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 มุมนี้สวย โอ้มุมนี้สวยว้าว มุมนี้สุดยอดเลย โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้มันเมืองสวรรค์เลย เหมือนเมืองสวรรค์เลยตรงนี้ เหมือนเมืองสวรรค์เลย ตัวนี้มันเมืองสวรรค์เลย วันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่ มันธรรมดาอุ้ยสวยมาก ต้องถ่ายตรงนี้ไปให้ท่านผู้ชมชมไม่ได้เนี่ยตรงนี้สวยมากเหมือน เหมือนสวรรค์เจ็ดชั้นเลย <laughs> สวรรค์มีเจ็ดชั้น สวยงาม สวยงามจริง เหมือนสวรรค์มีทั้งหมดเจ็ดชั้นอ่ะ สถาปัตยกรรมสวยงามมาก ว้าว เนี่ยติดใจมุมนี้จังเลยเนี่ย มุมที่มีหลังคาหลายๆชั้นเนี่ย ติดใจมุมนี้ <laughs> มุมนี้ก็สวยนะ อาจจะแย่งกันได้ทุกคนอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันได้ทุกคน <laughs> อันนี้คืออันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไร
อันนี้ที่ให้
เพชรแท้เหรอ เพชรแท้ป่ะ
เพชร
อ๋อคริสตัลเหรออ๋อคริสตัล
อันอื่นมันยังไม่มี
สวารักกี้ใช่ไหมอ๋อก็แพงอยู่ สวารักกี้ก็แพงอยู่
อ่า
คริสตัลคริสตัล คริสตัลกระจก
สวย สวยสวยนี่ได้สองมุมนี่อ่ะอีกอ่ะอีก
อย่าไปแกะของเขานะ มาเดินไปด้านนี้ท่านผู้ชม มาเดินชมด้านนี้กันดีกว่า พาเดินชมสถาปัตยกรรมที่สวยงาม สวยสดงดงามท่านผู้ชม วัดจันทร์ตะวันตกนะ แต่ว่าวัดจันทร์ตะวันออกไม่รู้อยู่ไหน <laughs> มาแค่วัดจันทร์ตะวันตกท่านผู้ชม แต่ตะวันออกไม่รู้อยู่ไหนนะ งดงามงดงาม ว้าว สวยไหมท่านผู้ชมสวยไหม อยากมาก็มาได้นะอยู่ที่ เมืองพิษณุโลกท่านผู้ชม เมืองพิษณุโลกวัดนี้กำลังดัง วัดจันทร์ตะวันตกนี่กำลังดัง วัดนี้กำลังดัง วัดจันทร์ตะวันตก สวยงามสวยงาม บริเวณนี้ก็จะเป็น ร่วมทำบุญสร้างวิหารนะท่านผู้ชมเพราะว่าวิหารยังไม่เสร็จ ร่วมทำบุญสร้างวิหารกัน ยี่สิบบาท สาธุสาธุ ขอผลนี้จงเป็นปัจจัยให้แก่ข้าพเจ้า ถึงซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ ถ้ายังไม่ถึงนิพพานเพียงใด ขอ คำว่า ไม่มีอย่าได้เกิด ปรากฏแก่ข้าพเจ้าจนกว่า จะเข้านิพพานสาธุ บริเวณนี้ก็ยังไม่เสร็จแต่ว่า ก็ยังสวยงามอยู่ท่านผู้ชม พระประธานก็ ยังห่อพลาสติกอยู่นะเพราะว่า ยังไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้วถึงจะแกะออก สาธุสาธุครับ วัดนี้แนะนำให้ทุกท่านมา เยี่ยมชมได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นวัดที่สวยงาม เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของ ช่วงนี้จะมีเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้สวยงามมาก ถ้ามาพิษณุโลกก็ห้ามพลาดนะอย่าลืมมาที่นี่ห้ามพลาด ห้ามพลาดนะครับ สวยทุกมุมเลย ถ้าไม่มาจะเสียใจมาก <laughs> ต้องมานะต้องมา <laughs> ถ้าท่านมาท่านจะเหมือนท่านได้มาเที่ยวเมืองสวรรค์เลยนะ ขอบอก <laughs> โอ้โหคนนี้นางเอกนี่มีขาตั้งกล้องมาเองเลย ไม่ต้องวุ่นวายใคร <laughs> นางเอก <laughs> สวยงามสวยงาม อันนี้เทวดา เสาเทวดา เห็นไหมท่านผู้ชม สวยนะ บรรยากาศดีบรรยากาศดี สวยทุกมุมสวยทุกมุม แต่ว่าก็คือเขาสร้างยังไม่เสร็จนะ ก็คือกำลังบูรณะไปเรื่อยๆซ่อมแซมไม่ใช่ซ่อมแซมสิ สร้างไปเรื่อยๆงดงามงดงาม
ตาตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่ง ที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟ สว่างสดใส ดินท้องฟ้า ตาตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆน้ำใจช้อปปิ้งอยู่สนั่นไปที่ดินแดน สุดรู้สึกออกการแห่งเวลา ตาตาพาเที่ยว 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 ตาตาพาเที่ยว